ยายฟัดเอากล้วยมาฝากเด้อกินครับ สวัสดีครับ ตอบครับคุณอรไทยนะเจ้าเนาะ ถ้าอยู่ใกล้ยายหลงจะไปทานครับ ยายหลงบอกคุณตุ้ยถ้าอยู่ใกล้ยายหลงจะไป รับไปแล้วยายหลงเฮ้ย ยายฟัดรับไปหนึ่งครั้ง ยายหลงก็ส่งหาคุณสนั่นคุณสนั่นก็ตามหาคุณยายยายหลงอ่ะ <laughs> เอ้ยรับได้หลายตื่นเลยคุณสุรี <laughs> รับ เจ้าขอบคุณเจ้าคุณพี่ครับขี่ปลอดภัยเจ้า เดินทางปลอดภัยเจ้า นะเจ้าเนาะเกี่ยงห้อนโทรศัพท์เกี่ยงห้อน รับไปยายฟัดก็คงจะไม่ได้นาทีเนาะ เอ้ยคุณสุรีคุณสนันคุณสนันก็คงรับไปแล้ว ยายหลงก็กลับบ้านแล้ว ขอบคุณเจ้าเลี้ยงวิ่งเข้าเยอะๆเลยเจ้าเด้อ วันนี้ยายฟัด ดวงตาไม่ขึ้นนะเจ้าเนาะดวงตาไม่ขึ้นเลย ไม่เห็นดวงตาเลย วันนี้ วันนี้อากาศก็ เอ ไอ ก็เปิดค่าการมองเห็นให้ยายฟัดด้วยเจ้า เน็ตยายฟัดจ้าเจ้าเน็ตยายฟัดจ้า <laughs> ก้อยลูกใหญ่ๆเจ้า คุณสนาน สวัสดีเจ้าคุณอรไทยสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้า เผือรับไปแฟบเดียวเลย ทีซีของการฝนตกนะเจ้าเนาะ เข้าไปสวน ขอบคุณเจ้า ยายฟัดก่อขอลงจากการไล่เพียงเท่านี้นะเจ้าเนาะ ยายฟัด ขอคุณสนาน สวัสดีเจ้าคุณอรไทยสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้า <laughs> ดีใจยินดีกับเจ้าคุณสุรียายฟัดยินดีกับเด้อ สวัสดีครับสวัสดีเจ้า เออ สวัสดีจ้าน้องสาว ดีคุณอรไทยค่ะ เจ้าทักทายกันไปเนาะ ขึ้นปหนึ่งเมื่อได้จะถึงเนาะ ก็พยายามเจ้าพยายามไป <laughs> ขอบคุณเจ้า <laughs> ขอบคุณเจ้าคุณตุ้ย สนั่นเปิดตาไว้เด้ออาบน้ำก่อนเจ้า ขอบคุณเจ้าตามสบายเจ้า ขอบคุณเจ้าคุณสนั่น อย่าฟัดเอ้ยอย่าฟัด อย่าฟัดสอบรับเนาะ ยังบ่อาบน้ำอยู่ เจ้า ฝนหยุดตกหรือยังเจ้า บ้านคุณสนั่นคงจะเห็นอยู่ <laughs> คุณสนั่นบอกว่าไปนั่ง คุยกันเด้อเจ้าเด้อ ขอบคุณเจ้า แม่ซอย ทักทายค่ะ ยายหลงสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณทองคำเนาะคุณฟีเจ้ายายหลงสวัสดียายหลงก็ส่งหาคุณสนั่นคุณสนั่นก็ตามหาคุณยายอ่ายายหลงน่ะ <laughs> ยายฟัดก็ยังอยู่ ยังขึ้นปหนึ่งอยู่เจ้า สวัสดีทักทายกันไปเจ้า คุณตุ้ยสวัสดีค่ะ คุณหลง คุณหลง ติดหน้า นาที นาทีค่ะ คุณสุรี สวัสดี ทักทายคุณตุ้ยเนาะ คุณสุรีดวงบุญ เจ้า มีแต่คืนก็ไม่ได้ไล่เนาะ ฝนตกนะ สวัสดีค่ะคุณยายหลง ก็ยายฟัดลับหนี วันนี้ยายพัดก็ไปเก็บลำไยอยู่เจ้า เก็บลำไยอยู่ ก็ไล่ตอนที่อยู่สวนลำไยเจ้า แต่ก็ไล่ได้ไม่ถึง แดดออกเจ้า แดดออกตอนเย็นนี่